สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพอปลูกข้าวนะครับวันนี้จะมาแลกเปลี่ยนเรื่องของการปลูกข้าวกอขอนะครับหรือข้าวนาปรังที่เราคุ้นเคยกันนะครับ จากประสบการณ์ที่ดูเพื่อนพ้องทำนากันนะครับ มีหลายคนที่กังวลนะครับว่าฤดูกาลนี้นะฝนไม่ตกมันแล้งนะฝนมาก อากาศร้อนอากาศหนาวนะครับแต่จริงๆแล้วผมพบอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เวลาทำนาเนี่ยในช่วงที่เราเว้นนะครับ คนอื่นเขาก็ทำ นะครับ ผลผลิตมันก็ได้ไม่ต่างกัน นะครับ ผมพบเลยนะว่าจริงๆแล้วเวลาเราทำเนี่ย ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องรอนะครับ ถ้าน้ำมีนะฮะดินมีนะฮะเงินมีปุ๋ยมีข้าวพันธุ์ข้าวมีจัดเลยครับไม่ต้องรอนะครับปลูกก่อนได้เปรียบยิ่งปลูกช่วงที่ข้าวออกลงสีน้อยนะครับราคาเรายิ่งดีนะสังเกตดูนะถ้าเป็นฤดูกาลที่เราเกี่ยวข้าวพร้อมๆกันนะครับโรงสีแม่งกดราคา ลดลงทุกวันลดลงทุกวันนะช่วงนี้ข้าวไม่มีนะครับ ขึ้นอีกแล้ว นะดูทุ่งนี้เป็นรูปแบบนะครับ อันนู้นนะมองถัดไปนะกำลังจะเกี่ยวนะเหลืองแล้วนะครับของผมเนี่ยกำลังทำแปลงนะครับส่วนอีกแปลงหนึ่งเนี่ยนะครับก็น่าจะประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วนะครับเห็นไหมครับข้าวมันมีทุกอายุนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนพ้องพี่น้องปลูกข้าวทุกคนนะครับพร้อมเมื่อไหร่ก็จัดเลยนะครับไม่ต้องรอนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ